อาจารย์ช่วงนี้ได้ข่าวว่าแบงค์พันปลอมนี่ระบาดหนักเด้ รับเงินรับคำจากไผเบิ่งให้ดีเด้
มันบ่เป็นเรื่องตกอกตกใจอีหยังเลย
เอ้าอาจารย์มีวิธีการแก้ปัญหาดิ
บ่แม่น อาจารย์บ่เคยมีโอกาสได้จับแบงค์พัน ถ้าเป็นแบงค์ซาวปลอมระบาดนั่น อาจารย์สิตกใจนำอยู่
อาจารย์ เมื่อวานผู้สาวเก่าทักเฟซมาหาผมไหม ผมแบบดีใจเลยเด้
บ่คนเป็นครูกันแล้วมันบ่เกี่ยวกันดอก แล้วเขาว่าจังไหนต่อแน่ล่ะ
โอ้ยเขาว่า จำเราได้ไหมคิดถึงจังสบายดีหรือเปล่า
ปาดเบาเต้ผมแม่
แม่นครับบอกให้ ผมนี่อ่านเนี่ยทานไฟเก่าลุกพรึบเลยแล้ว
ธรรมดาน่ะคนเคยคุยกันมันก็สปาเป็นธรรมดาน่ะเนาะ
หยังสปา
อันแฟนเก่าพอกันนั่นไหม
โอ้ยเขาว่าสปาสันดอก
เอ้าบ่เดี๋ยวเขาว่าจังไหนต่อ
แต่เขาถามผมต่อว่าพรุ่งนี้ว่างไหม อยากเจอผมก็ตอบไปว่า ว่างอยู่แล้วดูหนังกันไหมเดี๋ยวเขาเลี้ยงเอง
อุ้ยบ่ไทยตอบ
โอ้ย บอกให้รวดแล้ว เขาบอกต่อว่าเปล่าหรอกจ้า คือมีสินค้าตัวใหม่ใช้ดีมากอยากให้ลองไปใช้ดูหรือจะขายก็ได้นะนัดเจอที่ไหนกี่โมงล่ะว่าแต่พ่อประโยคนี้ผมบอกเฟซแม่หลุดแล้ว
บันไดแท้แม่นมาขายของ
<laughs> ทักมาขายของหามันนี่